สมัครขับแกร็บยากไหมทำยังไงใช้เอกสารอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ คลิปวันนี้เราจะพาทุกๆคนนะครับมาสมัครแกร็บไปพร้อมๆกันแบบทีละขั้นตอนเลย โดยเนื้อหาในวิดีโอนี้จะแบ่งเป็น 3 ขั้นตอนหลักๆด้วยกัน จริงแล้วเนื้อหานี้ไม่ยากครับทำตามกันได้แบบง่ายๆถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 เตรียมเอกสารและการถ่ายภาพเอกสารของตัวเอง 1. รูปภาพของผู้สมัคร รูปภาพที่สามารถใช้ได้เนี่ยนะครับจะต้องเป็นรูปหน้าตรง มีความชัดเจน ไม่เบลอ ไม่มืดจนเกินไป ไม่ติดบุคคลที่ 3 แล้วก็ไม่มีอะไรมากั้น เช่น แว่นตา หมวก หูฟังนะครับ และเราต้องใช้เป็นรูปถ่ายปัจจุบันเท่านั้นนะ ก็ห้ามถ่ายรูปติดบัตรมาเด็ดขาดนะครับ ทริคนิดนึงครับที่จะทำให้รูปของเราสามารถผ่านได้ง่ายๆ นั่นก็คือหาคนมาถ่ายให้ครับ รูปก็สามารถผ่านไปอย่างง่ายดายแน่นอนครับ 2. บัตรประชาชน 3. ใบขับขี่ บัตรประชาชนและใบขับขี่ข้อมูลจำเป็นต้องตรงกันนะครับ ข้อมูลต้องไม่ขาดหาย ตัวหนังสือครบ เลขไม่หาย และที่สำคัญคือใบขับขี่ต้องไม่หมดอายุนะครับ 4. บัญชีธนาคาร ปัจจุบันบริษัทของเรารองรับอยู่ 3 ธนาคารด้วยกัน นั่นก็คือ 1. กสิกรไทย 2. ไทยพาณิชย์ 3. กรุงศรีอยุธยา ชื่อเจ้าของบัญชีจำเป็นต้องตรงกับผู้สมัครเท่านั้นนะครับแล้วถ้าใครไม่มีล่ะ อย่างเช่นพี่ไม่ได้เปิดมาจะทำยังไงดี ข้ามได้ครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถนำมายื่นทีหลังได้ หลังจากระบบเราเปิดไปเรียบร้อยได้เลยครับ 5. สำเนารถหรือรายการจดทะเบียนรถ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องเตรียมสำเนารถหรือเล่มรถของตัวเองให้ถูกตามประเภทที่เราจะสมัครก่อน เราจะต้องมาดูก่อนว่าเราจะสมัครประเภทอะไร เพื่อจะได้เตรียมเอกสารได้อย่างถูกต้อง ถ้าหากว่าพี่มีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ ก็สามารถที่จะสมัครเป็น Grab Bike Grab Food แต่ถ้าเรามีรถยนต์เราสามารถที่จะสมัคร Grab Car ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีรูปภาพขึ้นให้ด้วยนะครับเนาะ ฉะนั้นพี่สามารถกดหยุดและก็ดูไว้เป็นตัวอย่างได้เลยครับ เมื่อเตรียมเอกสารครบแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนั่นก็คือการถ่ายภาพเอกสารที่เราเตรียมไว้ 5 อย่างนะครับ ลงมือถือของตัวเองซึ่งการถ่ายภาพเนี่ยผมจะเสริมนิดนึงก็คือว่าเราควรที่จะถ่ายให้ชัดเจนไม่ตกขอบ และถ้าหากเรามีเอกสารที่ใส่อยู่ในซอง เราก็ควรจะดึงออกจากซองมานะครับเพื่อไม่ให้แสงมันสะท้อนนั่นเอง นอกจากเตรียมเอกสาร 5 อย่างไปแล้วเนี่ยนะครับอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือ Gmail ครับเราจำเป็นต้องมี Gmail ทุกคนนะครับรวมถึงจำรหัสให้ได้ด้วยนะ เพื่อที่จะใช้นะครับหลังจากที่ระบบถูกเปิดนะครับเรียบร้อยแล้วเราจะสามารถใช้ Gmail ตัวนี้เพื่อล็อกอินในการทำงานนั่นเองครับ ก็มาเริ่มลงทะเบียนก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเข้าไปที่หน้าสมัครขับก่อน จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราลงไปนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ถูกต้องนะครับ ที่หน้าสมัคร จากนั้นนะครับเมื่อกรอกข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้รับรหัส OTP 4 หลักมาทาง SMS นะครับ จากนั้นเราเข้าไปที่ SMS เรานะครับ ดู OTP 4 ตัวแล้วนำมากรอกนะครับ จากนั้นก็จะเข้าสู่หน้าอัปโหลดเอกสารทันทีนะครับ ถ้าหากว่าจังหวัดไหนปิดรับสมัครชั่วคราวอยู่ ก็จะขึ้นว่าปิดรับสมัครชั่วคราวนะครับ จากนั้นเนี่ยให้พี่นะครับ รอจนกว่าจะได้รับข้อความหรือมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไป แล้วจึงจะดำเนินการในขั้นต่อไปได้นะครับ ทีนี้เมื่อเราเข้ามาหน้าเอกสารเรียบร้อยนะครับ เราก็เตรียมเอกสารไว้แล้ว ภาพถ่ายหน้าตรงกดอัปโหลดนะครับ เลือกรูป จากนั้นเรากดบันทึก บัตรประชาชนกดอัปโหลดรูปนะครับ และกรอกหมายเลขบัตรประชาชนให้ถูกต้อง ต่อไปครับใบขับขี่ พออัปโหลดปุ๊บ กดบันทึกเหมือนเดิม แพ็กเกจเลือกเซตอุปกรณ์สำหรับเริ่มให้บริการ เลือกขนาดเสื้อแจ็คเก็ตของตนเอง และกรอกที่อยู่สำหรับการจัดส่ง ค่าสินค้าจะถูกชำระการหักเงินจากแอปคนขับ หลังจากสมัครเรียบร้อยครับ จากนั้นครับกรอกข้อมูลผู้ติดต่อกรณีฉุกเฉินไว้ด้วยนะครับ ถัดมาครับ ช่องที่แสดงความยินยอมติ๊กเครื่องหมายถูก เพื่อยอมรับเงื่อนไขนะครับ ถัดมาครับ ข้อกำหนดเงื่อนไขและการรับข่าวสารโปรดอ่านรายละเอียดเพื่อทำความเข้าใจ และเลือกยอมรับเงื่อนไขต่างๆด้วยนะครับ ทีนี้เราก็มาข้อมูลรถกันต่อ มาที่หัวข้อรายละเอียดรถให้เราอัปโหลดรูปเล่มรถนะครับ หรือรายการจดทะเบียนรถลงไป จากนั้นเลือกประเภทป้ายทะเบียนรถของตนเอง ต่อมาครับที่หัวข้อกรรมสิทธิ์เจ้าของรถ ถ้ารถที่ใช้สมัครเป็นชื่อเราเองหรือเราเป็นเจ้าของก็ให้เลือกว่าเราเป็นเจ้าของรถนะครับ จากนั้นกดบันทึก แต่ถ้าชื่อคนอื่นให้เลือกคำว่ารถยืม จากนั้นอัปโหลดเอกสารและกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ เมื่อเราอัปโหลดเอกสารเสร็จสิ้นแล้ว และกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว จะมีข้อความแจ้งให้ทำแบบทดสอบผ่านทาง SMS นั่นเองครับ แบบทดสอบออนไลน์ ขั้นตอนนี้ให้เราเข้าไปที่ข้อความ SMS นะครับ แล้วแตะที่ลิงก์เพื่อเริ่มทำแบบทดสอบ เราก็จะเจอกับวิดีโอสอนขั้นตอนในการรับงาน เมื่อเราดูจบแล้วจะมีแบบทดสอบขึ้นมาให้เราทำนะครับ ถ้าเราตอบถูกมันก็จะขึ้นวิดีโอตัวถัดไปมาให้เลย แต่ถ้าหากว่าเรายังตอบผิดนะครับ ทางระบบนะครับ ก็จะกลับให้เรามาดูวิดีโอเพื่อทบทวน และทำแบบทดสอบใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อทำแบบทดสอบผ่านแล้วทั้งหมดนะครับ ก็จะได้รับข้อความแจ้งเปิดระบบจากทางแกร็บนั่นเอง ไงบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆได้นะครับ ยังไงวันนี้ทางผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับงานแกร็บนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ